สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม วันนี้ป้ามีนี่ค่ะ สาคูไส้หมู 3 สีมาฝากกันนะคะ ลูกใหญ่เต็มคำกันเลยละค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันนะคะ ทานสีอะไรดีล่ะ ทานสีเขียวก็แล้วกัน นี่ค่ะ ผักชี เต็มปากเต็มคำเลยแหละค่ะ ป้าชอบไส้เยอะๆเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกันค่ะมาเริ่มจากผัดไส้กันก่อนเลยค่ะ ก็จะมีส่วนผสมเป็นหมูสับ ไชโป๊หวานสับค่ะ ส่วนมากเขาใช้เป็นไชโป๊เค็มเนาะ ป้าใช้เป็นไชโป๊หวานค่ะ แล้วก็ถั่วลิสงคั่วบุบ น้ำตาลมะพร้าว หอมแดงสับ รากผักชีกระเทียมพริกไทย ถ้าเค็มไม่พอนะคะ ป้าก็จะเพิ่มเป็นซีอิ๊วขาวไปนะคะ แล้วก็มีน้ำมันรำข้าวสำหรับผัดค่ะ เราไปผัดไส้กันค่ะ ตามด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ สำหรับสูตรป้าบอกไว้ใต้คลิปนะ กดดูเพิ่มเติมได้ ผัดให้หอมเลยค่ะ ตามด้วยหอมแดงสับค่ะ หมูสับค่ะ ผัดไปให้หมูของเราสุกเลยนะคะ หมูของเราสุกนะคะ ก็ตามด้วยไชโป๊หวานสับค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เรื่องรสชาติเนี่ยปรับกันได้ตามชอบเลยนะ เพราะว่าไชโป๊เนี่ยจะมีความเค็มความหวานที่แตกต่างกันเนาะ ผัดจนน้ำตาลของเราเนี่ยเหนียวเลยนะ เดี๋ยวป้าผัดไปเรื่อยๆนะคะ เขาอ่อนเค็มไปนิดนึงป้าก็จะเพิ่มเป็นซีอิ๊วขาวไปนะคะ แล้วก็ถั่วลิสงคั่วบุบค่ะ อันนี้ก็จะผัดไปอีกสักแป๊บนึงค่ะ ไส้ของป้าก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นค่ะ ป้าเจียวกระเทียมไว้นะคะ เราก็จะแยกกระเทียมแล้วก็น้ำมันไว้ค่ะ นี่ป้าก็แบ่งสาคูไว้อย่างละถ้วยนะคะ แล้วเราก็จะแช่ด้วยน้ำเปล่าในสีเขียวนะคะ แล้วก็ในสีขาวอีกอันนึงค่ะ นี่ ส่วนอีกถ้วยหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสีอัญชันค่ะ ต้มดอกอัญชันนะคะ แล้วก็พักน้ำไว้ให้เย็นนะคะ ก่อนที่จะนำมาแช่ค่ะ เราจะแช่ทิ้งไว้สัก 6-7 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็เอาขึ้นมาใส่กระชอนไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปปั้นกันค่ะ เรามาห่อกันค่ะ สำหรับไส้นะคะ พอเขาเย็นตัวเราก็มาปั้นก้อนกลมๆเล็กใหญ่ตามชอบเลยนะคะ ปั้นให้แข็งๆเลยนะคะ อย่าให้หลวมๆจะห่อยากนิดนึง เวลาห่อก็ตามคลิปนี้เลยค่ะ ถ้าใครชอบให้แป้งเนี่ย ไม่เป็นเม็ดนะคะ เราก็นำแป้งสาคูเนี่ยค่ะมานวดนวดหลังจากแช่น้ำแล้วนะคะ ก็มานวดนวดสักพักหนึ่งให้เขาเป็นแป้งแล้วก็มาห่อก็จะง่ายขึ้นนะคะ แต่สำหรับป้าเนี่ยต้องการให้เป็นเม็ดๆเราก็หยิบสาคูใส่มืออย่างนี้แล้วกดเบาๆค่ะ แล้วก็เอาไส้วางลงไป หยิบสาคูลงมาโปะให้มิดแล้วก็ค่อยๆนะคะ สลับไปสลับมากำแบบนี้ค่ะ ปิดให้มิดไส้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวป้าปั้นจนเสร็จค่ะ ขอบอกว่าลูกหนึ่งนี่เต็มปากเต็มคำกันเลยละค่ะ คือปั้นลูกใหญ่เนี่ยรสชาติมันจะอร่อยนะคะ เพราะว่ามันจะถึงไส้ดีค่ะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้หรอกค่ะ นอกจากทำเองค่ะ เดี๋ยวป้าปั้นจนเสร็จนะคะ ปั้นเสร็จมาครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานึ่งกันนะคะ เวลาเรานึ่งนะคะ จะนึ่งบนตะแกรงก็ได้นะ หรือว่าซึ้งก็ได้ หรือจะมีใบตองรองก็ได้ค่ะ เราก็ทาน้ำมันกระเทียมเจียวสักนิดหน่อยนะคะ เพื่อว่าขนมของเราจะได้ไม่ติดเนาะ แล้วก็เรียงขนมของเราลงไปค่ะ เราก็จะเรียงให้ห่างกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขาสุกเนี่ย เขาอาจจะบานขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ป้าจะนึ่งประมาณ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวสุกแล้วกลับมาดูกันค่ะ ว้าว นี่ค่ะ สาคูเขาใสแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ เราก็ทาน้ำมันกระเทียมเจียวก่อนที่จะนำไปเสิร์ฟนะคะ จะได้ไม่ติดกันค่ะ นี่ค่ะ เวลาเสิร์ฟนะคะ ก็แนมกับผักกาดหอม แล้วก็ผักชีพริกขี้หนูนะคะ เราก็จะโรยกระเทียมเจียวลงไปค่ะ นี่ค่ะ เพียงแค่นี้ก็พร้อมทานแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะหน้าตาลูกใหญ่เต็มคำกันเลยล่ะค่ะ ลองทำรับทานกันดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ